โอ้หยกก็เตรียมพร้อมขึ้นรถแล้วนี่ เราจะไป ดูทุ่งนา ไป ปิดประตูก่อน โอ้ย ประตูก็อ้าวติดอะไรอีก โอ้ย นี่ครับ ปิดประตู ไปทีนี้ มาทุ่งนาก่อน ฝนก็ตก ไม่หยุดนี่ครับ ยกทำอะไรวะนี่ นิยมชมทุ่ง ไป ออกไปหน้าไปแล้ว นี่แวะมารับหลานก่อน โอ้ยดอกไม้สวยงามนี่โอ้หน้าบ้าน ว้าว ดอกอะไรมั่ง นี่บ้านแม่อยู่นี่ โอ้ ก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูพี่สาวจับเป็ดไปขายพอดีมีพ่อค้ามารับเป็ดไปขุนขาย รอตอนปีใหม่จะได้กินพอดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูเป็ดก่อน ตั้งเป็ด
มาเป็ดไปเลี้ยง
อ๋อนึกว่าไปลาบ
บ่
ไปแล้วครับเป็ด จับเป็ดครับ นี่ โบยางเท่านี้แหละ นู่นเป็ดอยู่หลังบ้านโอ้ นู่นจับเอาที่นี่เอา จะเป็ดวัยรุ่น จับเป็ดวัยรุ่น เขามาซื้อเป็ดครับจะไปเลี้ยงนี่โอ้สองตัวแล้ว ไม่ได้ไปลาบนะครับยังไม่ลาบเป็ดวัยรุ่นอยู่ คนยังออกไม่เต็มนู่นฮะไล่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 เอา มา มา อีกมาอีกมาเข้ามา เป็ดยังเป็ดวัยรุ่น ซื้อตัวจักบาทนี่ ตัวละ50 บาท โอ้ราคากับบริสูงครับพี่น้องครับ นี่แม่พันธุ์อยู่นู่น มันจักเดือนแล้วนี่เป็ดประมาณนี้ เป็ด1 เดือน นี่เขามารับซื้อเพื่อไปเลี้ยงครับนี่ เป็ดยี่ห้อยังนี่ บาบารี่บาบารี่ นี่ครับนี่แม่พันธุ์ เอาจับเอา ตัวละ50 บาทถูกมาก พันบาบารี่นี่ครับนี่ เลี้ยงจักเดือนขายได้ครับนี่
ถ้าเฮาใส่หัวอาหารก็2 เดือน
อ๋อ2 เดือนตามน้ำหนักหรือตามเวลา
ถ้าเฮาไอ้เลี้ยงธรรมดามันก็ สิอยู่ประมาณ3 เดือนนี่
3 เดือนเท่าเลี้ยงอาหารก็เร็วขึ้น2 เดือนขายได้จับขาย ขายกิโลละจักบาทแบบนี้
ขายถ้าขายเป็นโลนี่ก็90
โลละ90 บาท
มันบ่ทันได้ใหญ่ขายตัวละ50 บาทก็ได้
ขายตัวละ50 บาทไปขุนมา
บ่ทันได้ใหญ่
ตัวใหญ่ก็ ขายกิโลละ90 บาทขุนสัก2 กิโลกับ3 กิโลขายกำลังกิน
ว่าขายตัวละ50ไปแล้วนี่
เอาไล่จับ
ถ้าไม่ค่าปอดมันเข้าจับบ่ได้
มาทางนี้นะ ไป วิถีชาวบ้านชุมชน ต้องทำอยู่ทำกินครับ เสียวจักโตคือ
แล้วแต่สิจับได้
<laughs> เอาวิ่ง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 เอาเขาจะจับไปเขาไม่ได้เอาไปลาบเขาไปเลี้ยงเจ็บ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  เอา
ทีละสองตัวสามตัวก่อน
นี่ครับ ตัวละ50 บาท นี่ครับนี่ เจ็บ โอ้โดดแล้วโดดแล้ว เจ็บเอา ไม่ได้เอาไปลาบเอาไปขายเอาไปขุนครับนี่ ไปขุนสัก2 โล 3 โลถึงจะขายทีหนึ่ง ขุนประมาณ2 เดือน ไปไล่จับต่อไปได้ยักตัวล่ะ
11
11 ตัว
จงไว้
นี่ ซื้อขาย แล้วไปขุนต่อขาย11 ตัว
ส่วนมาก อันแต่กี้ข้อยก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เลี้ยงโดนแล้วก็เลยว่าอยากหา
มันใหญ่
มาจับไปขุนเองต่างหาก
คนเลี้ยง
มันใหญ่บ่ทันดอกคนมาขายซื้อดีดีเลี้ยงเป็ดกาบ่มีคนซื้อ
อืม บ่ มันนั่นสิมี
นี่ครับเรียบร้อย11 ตัว
มันใหญ่ไว้
เดี๋ยว
แต่ว่าเป็ดหมู่นี้มันใหญ่ไว
พ่อค้าไปขุนต่อ แล้วก็เลี้ยง
ใหญ่ไว้แล้วก็เลี้ยง
อืม
แล้วก็จัดจำหน่ายต่อไป ตามวิถี นี่ครับนี่
เกษตรพอเพียงบ้านเรา
เลี้ยงรอปีใหม่โอ้ยขอดก้อนอยู่หรอก3 เดือน
ก็สิ
วัยรุ่นกินพอดี
นี่ล่ะประมาณอยู่ช่วงนี้ล่ะออกพรรษา
แม่ เดือนกว่าเนี่ยออกพรรษาเนี่ย
ออกพรรษา
กฐินปีใหม่เฮานี่ล่ะ
ถิ่นปีใหม่ได้ทันพอดีนี่ครับนี่ เป็ดพันธุ์อย่างนะบาบารี่
บาบารี่
บาบารี่ครับพี่น้องครับนี่ วิถีชาวบ้านเกษตรพอเพียง เป็ดชาวบ้านเนี่ยครับในชุมชนซื้อขายกันเองเลี้ยงเองขุนเอง ขายได้ราคาก็ขาย วิธีแบบง่ายๆไปขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ